คลิปนี้พาไปดูอัปเดตจัดอันดับอาชีพคลาสสาม Ragnarok Origin กันนะครับ ก็จะเป็น patch ช่วงก่อนอัปเดตใหญ่ สอง ปี Anniversary ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ โดยการจัดอันดับก็เหมือนเดิม เป็นไปตามความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ สำหรับ tier list รอบนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น rank เอส เอส ไปจนถึง rank E นะครับ ตัวไหนที่ค่อนข้างเก่งมากๆเนี่ยก็จะอยู่ rank เอส เอส ไล่ลงมา S A แล้วก็ B ถึง D อันนี้จะปล่อย range เอาไว้กว้างนิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวละครที่อยู่รองมาจาก rank A เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ลง detail ขนาดนั้นว่ามันจะต้องอยู่ rank B rank C หรือ rank D นะครับ ก็จะตัดไปเลย รวมกันอยู่ที่ rank B ถึง D จะให้เห็นชัดๆ กรณีที่มันอ่อนแอหรือว่าถูกมองข้ามมากๆ หรือว่าถูกด้อยค่าจัดๆนะครับ จากผู้เล่นด้วยกันหรือว่าจาก Developer ก็ตาม ก็จะจัดให้อยู่ rank E ไปเลยนะครับแล้วก็ตัวคลาสที่จะมาจัดอันดับในวันนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น หก คลาสหลักนะครับ แล้วก็มีอีก สอง คลาสพิเศษที่เพิ่มเข้ามาแล้วอย่างโดแรมแล้วก็ Gunslinger ก็แยกย่อยออกมาทั้งหมดเป็น สามสิบสอง สายการเล่น เริ่มกันที่คอนเทนต์ พี วี อี นะครับ หรือก็คือการลงดันตีบอส แล้วก็การฟาร์ม ซึ่งน้ำหนักที่จะให้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ damage ในการตีบอส แล้วก็ลงดันนะครับ ส่วนการฟาร์มเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยเล็กน้อยที่เอามาคิด หรือถ้าเป็นสาย support ก็จะเป็นเกี่ยวกับความสามารถในการช่วยเหลือเพื่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน โอเคครับ งั้นผมไล่ไปจากอาชีพขีดหนึ่งก่อนละกัน อันแรกนะครับ main เก่าลูกรักนักไนท์สำหรับสายดาบเนี่ยก็ต้องบอกว่า damage พอเล่นได้นะครับ กลางๆ ช่วงที่ได้Berserk ได้ Dragonkin เนี่ยก็จะแรงหน่อย ข้อเสียอย่างก็คือหลังจาก ulti เอาหมด damage ช่วงปกติก็จะถือว่าเบาลงไปเยอะ ดี พี เอส ก็เลยจะไม่ต่อเนื่องเท่าคนอื่น ในแง่ของการเป็นแท้งก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานนะครับ มี provoke ดึงบอส ดึงมอนได้บ้าง พื้นฐานตัวเนี่ยก็ค่อนข้างอึด โดยเฉพาะช่วงระหว่างเก็บ stack Dragonkin ก็จะอึดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ด้วยความตีใกล้เนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยการยืนที่ดีพอสมควร เวลาลงดันมีพื้น damage บางอย่าง เช่นดันบันไดเนี่ยก็จะเข้าไปตีลำบากกว่าพวกตีไกล โดยรวมก็เลยให้ไว้ประมาณ B ถึง D แล้วกันนะครับ ส่วนสายหอกเนี่ยอาชีพ crit สายแรก ๆ ที่เก่งเลยในเกม damage ที่ได้เนี่ยก็จะดีกว่าดาบ สอง เท่านะครับ ระยะโจมตีก็ทำได้ไกลกว่า เมื่อก่อนก็เป็นอาชีพที่ถือว่าแรงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ใน พี วี อี นะครับ ซึ่งตัวมันเนี่ยไม่ค่อยจะถูกปรับให้อ่อนลงก็จริง มีแต่ buff ให้แรงขึ้น แต่ว่าอาชีพอื่นเนี่ยมันเก่งจนแซงหน้าแซงตามากกว่า ดังนั้นถ้าจะให้ไว้ตอนนี้เนี่ยก็คงประมาณ A แล้วกัน นักไนท์โดยรวมตอนนี้ก็หาคนเล่นยากขึ้นเยอะเลยนะครับ ไปต่อที่ Archbishop นะครับ สาย sup ก็ถือว่าสำคัญกับทีมมาก คอยชุบ คอย heal buff damage นะครับ เสริมความอึดแล้วก็เชื่อมสายสะดือ หรือว่า Bond Phase ให้ ดี พี เอส หลักในตี้เราเนี่ยแรงขึ้นแทบจะ สอง เท่าเลย การเอาไปลงดันก็สำคัญมากนะครับ สามารถกางปีกกางบาซิลิก้าเพื่อให้เพื่อนรอด หรือว่าการไม่ให้ตัวเองตาย แล้วก็เป็นอาชีพที่ชนแก้วเปลี่ยนธาตุให้เพื่อนเป็น holy ได้ เวลาที่ต้องตีมอนธาตุมืดหรือว่า undead ดังนั้นความเก่งในการ support ทั้งหมดที่มีก็คงต้องให้ไว้ที่ เอส เอส เลยนะครับ สาย damage ไปเร็วๆเลยผมคงให้ไว้ที่ประมาณ E แล้วกัน ไม่น่ามีใครเอาไปเล่นเป็น damage ปล่อยเลเซอร์จริงจังกันนะครับ สายนี้เนี่ยพระก็น่าจะแค่เอาสลับไว้ฟาร์มหรือว่าตีมอนทั่วไปมากกว่า ต่อไปสำหรับสายพ่อค้านะครับรถเข็นทุบจืดจางไปมากนะครับ หาคนเล่นนี่ยากมาก damage กลางๆ ไม่ได้หวือหวา จะแรงเฉพาะกับมอนที่แพ้ไฟ เช่นพวกธาตุดินหรือว่า undead เท่านั้น ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ buff ตีขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ให้เพื่อนได้ แต่ก็ส่วนใหญ่อาชีพ meta เนี่ยไม่ตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอยู่แล้วก็แรงพอโดยไม่ต้องพึ่ง buff ขนาดกันหมดนะครับ โดยส่วนตัวรวมๆผมก็คงให้ไว้ประมาณ B ถึง D ส่วนสายขี่หุ่น อันนี้เอาไปไว้ที่ rank E ได้เลยนะครับ ใน พี วี อี เนี่ยไม่รอดจริงๆ ออกแบบมาให้เล่นใน พี วี พี มากกว่า สายขี่ยานสายสุดท้ายของ Mechanic ถูก buff จนดูดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆ patch ทั้งตั้งป้อมทั้งขี่ยานยิงไปพร้อมๆกันได้ แล้วก็อยู่ได้นานขึ้นบนยานนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังสู้ damage อาชีพอื่นไม่ได้อยู่ดี แล้วก็ติดข้อจำกัดเดียวกันกับพ่อค้าทั่วไปเลยนะครับ ก็คือแรงเฉพาะธาตุไฟ จากนั้นก็ให้ไว้อยู่ประมาณ rank B ถึง D เช่นกันนะครับ ต่อไป Warlock สายวิญญาณ พี วี อี เนี่ยก็คงต้องไปอยู่ rank E นะครับ ส่วนสาย Elemental เนี่ยเป็นอาชีพที่ช่วยเพื่อนเคลียร์มอนหมู่ได้ดี พาไปลงดันที่มอนเยอะๆ ก็จะช่วยได้มาก เท่าที่รู้ก็ถือว่า damage ทำได้ดีอยู่นะครับ มีสายไฟดิน ลมดินให้เลือกใช้ แล้วก็ Warlock เนี่ยเป็นอาชีพที่ใช้เฟืองเยอะมาก เปลี่ยนท่าทีก็เปลี่ยนเฟืองทีเลยนะครับ damage ในมุมของนักเวทเนี่ย เท่าที่ถามคนที่เล่นเวทมาเขาก็บอกสู้ Sorcerer ไม่ได้นะครับ ผมอาจจะให้ไว้ประมาณ rank A แล้วกัน แต่จริงๆจะมองว่าอยู่ S ก็ได้นะครับ แต่น่าจะต้องมีของเยอะหน่อยนั้นเลยรวมผมก็จะให้ไว้อยู่ที่ A แล้วกันนะครับ ต่อไปอาชีพสายโจร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เจอตัวยากราวกับว่าอาชีพนี้ stealth อยู่ตลอดเวลาเลย เท่าที่รู้สึกแล้วกันก็สำหรับสายมีด ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ B ถึง D นะครับใน พี วี อี ส่วนสายกาต้าหรือว่าสาย Phantom Blade เนี่ย damage เท่าที่ผมจำได้ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงกว่า Nighthawk ประมาณหนึ่งในยุคก่อนที่ Shadow จะมาก็ถือว่าเอกอุในการล่าบอสนะครับ แต่ถ้าตอนนี้ที่ความนิยมน้อยลงจนหาคนเล่นแทบไม่ได้เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ A แล้วกัน ไปต่อที่ Ranger นะครับ สายยิงธนู Windwalker เนี่ย damage ก็ค่อนข้างเฉยๆกลางๆนะครับ buff มากี่ patch ก็ยังไม่ได้โดดเด่นจริงๆ แต่ถามว่าเล่นจริงๆเนี่ยพอเล่นได้ไหมก็ไม่หดหู่เท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะให้ประมาณ rank B ถึง D ส่วนสายเอกชัยหรือว่าสายหมากัดเนี่ยให้ไว้ประมาณเท่ากันก็ได้นะครับ damage จริงๆก็ดูเหมือนจะดูดีอยู่นะครับ แต่คงห่างจากสายธนูไม่มาก เพราะงั้นก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ต่อไปสำหรับพวกขีดสองนะครับ อาชีพแรกเลยหลังจาก rework ก็ต้องบอกว่าเขา comeback นะครับ นั่นก็คือ Royal Guard สำหรับสาย cri หรือว่าสาย damage Ferocious Warrior นะครับ ถือว่าตึงที่สุดในทุก content พี วี อี นะครับ ตอนนี้ตีบอสแรงแบกดันได้ มีอย่างเดียวที่ช้าหน่อยเนี่ยก็คือการฟาร์มเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปสลับสายปาโลมาใช้ถูไถได้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยด้วยความแรงแบบเกินหน้าอาชีพอื่นเขา โดยเฉพาะการตี เอ็ม วี พี เท่าที่ผมเคย test ก็จะให้อยู่ที่ rank เอส เอส เลยแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับสายโล่สายอึดถึกทนใน พี วี อี เนี่ยประโยชน์ผมให้อยู่ประมาณ B ถึง D แล้วกัน เพราะนอกจากอึดแล้วก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมากกับเพื่อนนะครับ ความสามารถส่วนใหญ่เนี่ยเหมาะกับเอาไว้ใช้ใน พี วี พี มากกว่า ถัดไปอีกอาชีพที่เพิ่งปรับมาแล้วก็เก่งขึ้นมากๆเช่นกันนะครับ ก็คือชูระสาย Gate of Hell หรือว่าสาย one hit เนี่ยไม่สามารถทำได้กับบอสนะครับ ใน dungeon หรือว่าใน Field Boss เอ็ม วี พี ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่ เพราะว่าติด cap ที่เกมออกแบบมาป้องกันเอาไว้นะครับ แต่ว่าข้อดีปรับมาใหม่เนี่ยก็คือสกิล Rampage ปาบอลนะครับ มี damage ที่ดีขึ้นเยอะมาก ยิ่งหลังจากที่เราชาร์จมาก่อนนะครับ ก็จะทั้งแรงไกลขึ้นด้วยทำให้ใช้เคลียร์มอนหมู่ได้ค่อนข้างดี ถือว่าพอเล่นได้ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็คงจะให้ไว้อยู่ที่ประมาณ B ละกัน ด้วยความที่ต้องเสียเวลาชาร์จก่อนถึงจะแรงก็เลยไม่ค่อยต่อเนื่องมากนะครับ แต่สำหรับสาย combo เนี่ย damage ถือว่าทำได้ดีขึ้นมากเช่นกัน ถ้าไม่นับการตี เอ็ม วี พี เนี่ยผมคงจะให้ไว้ที่ เอส เอส ได้เลย เพราะว่าถือว่าแรงแล้วก็พลิ้วมากนะครับ ถึงจะเป็นตัวตีใกล้แต่ว่ารูปแบบการโจมตีมันจะเป็นแบบ dash เข้าไปต่อย dash เข้าไปเตะทำให้ไม่ได้เสียจังหวะเดินเหมือนอาชีพตีใกล้ตัวอื่นๆ ข้อดีอีกอย่างก็คือไม่ต้องใช้ เอส พี เลย สามารถประหยัดค่าขวดยา หรือว่าไม่ต้องหาการ์ดเอาไว้เด้ง เอส พี ก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือตอนตี เอ็ม วี พี เนี่ย damage จะ drop กว่า Royal Guard สาย crit อยู่มากนะครับ เว้นแต่ว่าการลงดันก็ถือว่ายังทำได้แรงใช้ได้ ดังนั้นผมจะให้ไว้อยู่ที่ประมาณ S แล้วกัน ไปต่อที่เจเนกายนะครับ damage พี วี อี เนี่ยทำได้กลางๆก็เช่นเดิมนะครับ กับอีกข้อจำกัดคล้ายๆกับพ่อค้าเลยก็คือจะแรงกับเฉพาะมอนที่แพ้ไฟ อาจจะดีกว่าพ่อค้าตรงที่มี Nexus ช่วยทำให้ใช้ธาตุอื่นๆเนี่ยก็แรงขึ้นได้จริง แต่ว่าพื้น Demonic Fire เนี่ยก็ยังคงเป็นธาตุไฟอยู่ดี ข้อดีของเจเนกายก็คือตีหมู่ ตีไกลเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ buff ตีเผาให้กับเพื่อนได้ด้วย ดังนั้นเอาไว้รวมๆอยู่ประมาณ A แล้วกันนะครับ สายต้นไม้ damage โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าเบากว่าสายกายซะอีก แต่ว่ายังดีที่ได้ความถึกแล้วก็การ sup เพื่อนเด้งเลือด รวมถึงมีการ buff ให้นักเวทในปาร์ตี้เนี่ยแรงขึ้นได้เยอะ ถัวเฉลี่ยประโยชน์กับทีมเนี่ยก็น่าจะให้ไว้สักประมาณ A แล้วกันนะครับ แล้วก็เจเนทั้งกายกับเวทเนี่ยก็ถือว่าฟาร์มได้เก่ง มีแต่สกิล เอ โอ อี แล้วก็ระยะไกลด้วย ต่อไปสำหรับ Sorcerer นะครับ สายผู้ใช้ Stand Sorcerer Summon damage แล้วก็ความรัวเนี่ยน่าจะอยู่บนๆ แต่ด้วยความที่เป็นเป้าเดี่ยวแล้วก็ไปลงดันอาจจะเคลียร์มอนหมู่ได้ไม่ดีนักนะครับ รวมๆแล้วผมอาจจะให้ไว้ประมาณ S แล้วกัน อีกสายหนึ่งสำหรับสาย skill เนี่ยคือผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลย อาจจะเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ ดังนั้นไปอยู่ประมาณ E แล้วกัน ต่อไป Shadow นะครับ สายหน้ากาก ปัจจุบันผมว่าก็ยังตีบอสค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แต่ว่าคนน่าจะนิยมเล่นน้อยลง เพราะว่ามีอาชีพอื่นๆที่ปรับแรงขึ้นมา ถามว่าเอาไปลงดันอะไรแบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดี สามารถเคลียร์มอนหมู่ได้เร็ว แบกดันได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นให้ไว้ประมาณ S แล้วกัน ส่วนสาย Shadow Looker หรือว่าสายก๊อปบอสเนี่ยเท่าที่รู้มาก็ไม่ได้เหมาะกับ พี วี อี เท่าไหร่ น่าจะแค่เอาไว้สลับฟาร์มเท่านั้น ดังนั้นให้ไว้อยู่ประมาณ B ถึง D แล้วกันนะครับ ต่อไป Bard Dance สำหรับสาย damage ที่เอาไปเลยอย่าง Rhapsody เนี่ยไม่น่ามีใครเล่นเป็น damage หลักกันเท่าไหร่ ถ้าจะเล่นเนี่ยก็คงเป็นอารมณ์ไฮบริดกันมากกว่า ดังนั้นในมุมของการทำ damage มากกว่า support ให้เพื่อนในทีมเนี่ยผมให้ไว้ประมาณ B ถึง D แล้วกันนะครับทั้งคู่เลย ส่วน Bard Dance สาย sup หรือว่าสาย hum เนี่ยผมให้ไว้อยู่ที่ประมาณ S แล้วกันนะครับทั้งคู่ ถือว่าดีมากนะครับ เป็นหนึ่งในอาชีพที่มักจะถูกประกาศรับเวลาลงดัน เพราะว่าช่วย buff เพิ่มอึดได้ดี แล้วก็ buff damage ได้เพิ่มเติม ทั้ง buff ตีธรรมดา ตี cri ของ Dance หรือว่า buff skill damage ของ Bard หรือว่าลด cooldown แล้วก็ช่วยชุบได้ด้วย รวมๆก็เป็นอาชีพที่ช่วยเสริมความเก่งให้กับเพื่อนในทีมได้ดี เพราะ skill เป็นวงกว้างด้วยนะครับ ก็ไปอยู่ที่ S ทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับ ต่อไปสำหรับคลาสแมวกายนะครับ อันนี้ก็คนเล่นน้อยลงค่อนข้างเยอะ damage PVE ก็น่าจะกลางๆ ด้วยความที่ตีเป็นไร้ธาตุ boost damage ก็จะยากกว่าเพื่อนอยู่บ้าง แต่ล่าสุด buff หนูกระต่ายมานิดๆหน่อยๆเนี่ย โดยรวมก็น่าจะให้ไว้ประมาณ B ละกัน ส่วนสาย sup นะครับก็ buff stat buff อะไรต่างๆ ให้กับเพื่อนได้ดี สิงเพื่อนช่วยชุบได้ ว่าโดยรวม damage ที่ buff ให้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ยังเป็นรองพระแล้วก็ Bard Dance อยู่ ข้อดีก็คือตอนลงดันถ้าโดนสิงก็กันตายได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นทางเพื่อนในปาร์ตี้นะครับ ใน PVE เนี่ยก็เลยอาจจะให้ไว้สักประมาณ B เช่นกัน สุดท้ายโดแรมแลนสายเวทเนี่ยก็ปาพลิกน่าจะต้องให้ไว้อยู่ที่ E นะครับ เพราะว่านอกจากเอาไปฟาร์มเนี่ยก็ทำอย่างอื่นได้ไม่ดีเหมือนเดิม จริงๆก็เป็นสายที่น่าเล่นนะครับ damage เวทติด cri ก็เท่ดี แต่จะให้เล่นได้เนี่ยก็คงต้อง rework หรือว่ามีอะไรมาเสริม damage มันมากกว่านี้หน่อย กับอาชีพสุดท้ายจริงๆนะครับสำหรับสาย gunsling หรือว่า Night Watch สาย Bombard ทั้งแรงรัวแล้วก็เร็วเคลียร์มอนหมู่ได้ดีใน PVE ตี MVP เนี่ยก็ดีนะครับ อาจจะมีเรื่องของเฮลิคอปเตอร์บินมั่วอยู่บ้าง แต่รวมๆแล้วก็แบกดันแบกคอนเทนต์ PVE ส่วนใหญ่ได้ ให้ไว้อยู่ประมาณ S แล้วกันนะครับ ส่วนสาย Gatling ก็เช่นกัน แต่การโฟกัสเป้าหมายอาจจะทำได้ดีกว่า แล้วก็เคลียร์มอนหมู่ได้ดีตีบอส MVP ก็ยังคงแรงอยู่นะครับ ให้ไว้อยู่ที่ประมาณ S เช่นกัน ก็รวมๆสำหรับ PVE ผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในความรู้สึก สำหรับในแง่ของ PVP ผมก็จะพูดรวมๆนะครับ ไม่ว่าจะตี้ใหญ่ตี้เล็กก็ถือว่าเอาที่มันเป็นประโยชน์รวมๆสำหรับการสู้คนแล้วกัน ไปเริ่มที่ Knight ดาบเหมือนเดิม ให้ไว้ประมาณ A แล้วกันนะครับด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแรงอยู่ ก็มีจังหวะที่ ulti สามารถปิดคนได้เหมือนเดิมนะครับ ข้อเสียส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องของการตีใกล้ยังเข้าถึงตัวยาก ต้องมีตัวถึกประมาณนึงนะครับ ถึงจะเล่นได้สนุก กับการโดนดูด เอส พี เนี่ยก็จะทำให้เสียจังหวะได้พอสมควร แต่ก็ไม่หนักเท่ากับสายหอกนะครับ เพราะเรายังพอตีธรรมดาได้อยู่ ซึ่งสำหรับสายหอกเนี่ยถือว่าเล่นลำบากกว่าดาบนะครับ ผมให้ไว้ประมาณ B ถึง D แล้วกัน ก็คือเป็นตัวที่ต้องมี เอส พี แล้วก็ ต้องคอยเล็งเป้าหมาย สามารถตีไกลได้ แต่ damage ก็ไม่ได้แรงจัดจ้านเหมือนสมัยก่อน จะมีช่วงแรงก็ต้องเข้าไปเก็บ stack ใกล้ๆอยู่ดี รวมๆแล้วก็เลยเล่นยากกว่าดาบประมาณหนึ่งในความรู้สึกผมนะครับ ต่อไปสำหรับพระ sup อันนี้ก็ไปอยู่ เอส เอส เลย ทั้ง buff ทั้ง heal ทั้งบอล damage แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกาะเป้าหมายให้เป็น Shadow ได้ด้วยนะครับ ด้วย Anathema Verdict ให้เพื่อนเราที่เคลือบ Holy เนี่ยตีแรงๆ ถ้าตัวอึดมีของเนี่ยก็เอาลงยากมากนะครับ สามารถเสริม ซี ซี ในตัวเอาไว้ป่วนศัตรูได้ด้วย เวลามีเป้าหมายมาตีเรา แล้วก็พระแสง ถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครใช้กัน เพราะงั้นไปอยู่ประมาณ B ถึง D แล้วกัน ต่อไปสำหรับพ่อค้ารถทุบก็ไม่ค่อยเจอแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยถือว่าก็เล่นยากอยู่แล้วด้วยความระยะใกล้ แล้วก็ตัวพื้นไฟผมก็มองว่าไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน แต่นั้นให้ไว้อยู่ประมาณสัก B ถึง D เช่นกันนะครับ ส่วนสายขี้หุ่นเดินพ่นไฟที่เคยตึงเมื่อก่อนเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่า drop ๆลงไปเยอะอยู่ในระดับเต็มที่ผมว่าน่าจะให้สักประมาณ A แล้วกันนะครับ กับสายขี่ยานอันนี้ก็เช่นกันกับสายขี่หุ่นเลย ให้ไว้ประมาณ A แล้วกันนะครับ ก็มีการยิงได้รัวทำของพังได้บ่อยบ้างแต่ damage ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ สำหรับ Warlock สายวิญญาณอันนี้ก็เหมือนจะมีการ buff ให้เก่งขึ้นบ้างนะครับ เปลี่ยนธาตุเป้าหมายเป็นธาตุ Ghost ได้ แต่โดยรวมเนี่ยผมว่าก็น่าจะยังเป็นสายที่น่าสงสารเหมือนเดิมใน พี วี พี ตี้เล็กเนี่ยอาจจะพอเล่นได้ แต่ก็ต้องใช้ skill play ค่อนข้างเยอะ รวมๆแล้วเนี่ยคงให้ไว้สักประมาณ E แล้วกันนะครับ Warlock สายธาตุก็ถือว่าโหดแล้วก็ยังแรงอยู่ ปัจจุบันก็เร็วขึ้นด้วยนะครับ combo ท่าต่างๆเนี่ยทำได้ดีขึ้น ถึงจะปิดคนไม่ได้เนี่ยก็สามารถป่วนได้ดีใน พี วี พี เนี่ยผมคงให้ประมาณ S หรือว่า เอส เอส ได้เลย แต่ว่าให้ S แล้วกัน แล้วก็ Assassin ทั้งสองสายนะครับ หาคนเล่นแทบไม่ได้แล้วใน patch นี้ แต่ว่าในแง่ของ damage เนี่ย ถ้าเอาตัวรอดได้ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ A ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าสำหรับสาย skill เนี่ยก็จะแพ้ทางการดูด เอส พี เหมือนเดิม นักธนูเนี่ยผมมองว่าสาย Sniping Shot ให้สักประมาณ A ได้นะครับ เพราะว่า damage ก็ถือว่าทำได้ไม่แย่ อาจจะเอาตัวรอดได้ไม่ดีเฉยๆ ส่วนสายหมาเนี่ยค่อนข้างเล่นยากแล้วก็น่าสงสารเหมือนกัน ถึงจะมี damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าเดินเข้าไปกัดใกล้ๆเนี่ยก็เอาไปอยู่สักประมาณ E แล้วกัน ไปต่อสามขีดสองเลยนะครับสำหรับ Bard Dance ถ้าเป็น damage pure ๆเนี่ยผมยกให้อยู่ประมาณสัก B ถึง D แล้วกันนะครับ แต่ถ้ามองว่าไฮบริดหรือว่าเน้นป่วนบวก sup ก็จะให้เยอะกว่านี้ หรือว่าถ้าเป็น sup แท้เลยเนี่ยผมจะให้ไว้ที่ S เลยนะครับสำหรับสายฮัมถือว่าเอาลงยากมากๆ ช่วยเพื่อนอึดมากขึ้นนะครับ ถ้าเจอทั้ง Dance ทั้งพระยืนสู้ด้วยกันเนี่ยก็จะลำบาก ผัดกันชุบ ผัดกันยืนได้ค่อนข้างนาน ซึ่งทั้งคู่นะครับให้ไว้ที่ S เลยก็คือทั้ง Bard แล้วก็ Dancer แต่สำหรับส่วนตัวเนี่ยจะรู้สึกว่า Dance น่ารำคาญกว่า ต่อไปสำหรับ Shadow สายหน้ากากก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับปลดอาวุธทำของพังต่างๆ ได้ดี น่าจะให้ไว้อยู่ที่ประมาณ S ส่วนสายบอสอันนี้ damage ปาดก็ยังคงแรงอยู่กับคนที่ tier พอๆกันเนี่ย โดยรวมน่าจะให้เป็น S เหมือนกัน ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ ข้อเสีย Shadow อย่างเดียวก็คือตัวจะค่อนข้างบางเมื่อเทียบกับ meta ตัวอื่น Sorcerer สายอัญเชิญให้ไว้ที่ เอส เอส เลยแล้วกัน ถือว่าเก่งใน พี วี พี มาก ทั้งแรงทั้งป่วน โดยรวมเนี่ยชนะทางอาชีพส่วนใหญ่ได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาย skill เนี่ย Mana Overload น่าจะเล่นให้เก่งยากนะครับ ไปอยู่ประมาณ E แล้วกัน ส่วนเจเนกายก็ถือว่าเก่งแล้วก็สู้ได้เกือบทุกอาชีพเหมือนเดิม ด้วยระยะที่ไกลใช้ง่ายพังของได้เรื่อยๆนะครับ แถมการของแตกให้กับเพื่อนก็ได้ การมีเจเนในตี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอุ่นใจในระดับหนึ่งเลย ไม่ให้เพื่อนของพังว่าปลดก็จะยากหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีไอเทม Hell Essence เอาไว้แก้ทางได้อยู่แล้วก็ตาม โดยรวม พี วี พี ผมก็คงให้ไว้อยู่ที่ S แล้วกันนะครับ กับเจเนเวทอันนี้จะเน้นไปทางป่วนมากกว่า แล้วก็โซนพื้นที่คอยปลูกต้นไม้ แล้วก็ถ้ามีของประมาณหนึ่งจะทั้งอึดแล้วก็ยืนได้แข็งมากนะครับ แล้วก็แรงด้วย แล้วก็ buff นักเวทในตี้ให้เก่งขึ้นด้วย รวมๆก็เลยให้ไว้ที่ S เช่นกัน ต่อไปสำหรับชูร่าสาย Gate of Hell รอบนี้ถือว่าเล่นได้จริงนะครับ ถือว่าเก่งเลย สามารถไขปาบอลด้วย Rampage Buster ก็ได้ ทำของพังเป็นหมู่ หรือว่าจะชาร์จเข้าไปต่อยเป็นตัวตัวก็ได้ ค่อนข้างปิดคนได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าไม่ติดกันตายหรือว่าอื่นๆนะครับ ข้อเสียก็คือมันอาจจะใช้จังหวะการเข้าออกไม่ได้ต่อเนื่องมาก แต่ก็โดยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้นานเกินไป รวมๆแล้วด้วยความที่ผมอาจจะ bias เล็กน้อยด้วย ให้ไว้ที่ประมาณ เอส เอส เลยแล้วกัน โดยความที่มันสามารถเอาชนะตัวละครข้าม tier ได้ด้วยนั่นเอง ส่วนสาย combo ถ้า tier พอๆกันเนี่ย damage ก็แรงมากๆเช่นกัน แล้วก็พลิ้วกว่าสาย Gate of Hell ด้วย ไม่ว่าเราจะเลือกเป็น Dragon Tiger Combo หรือว่า Thunderclap ก็ตามนะครับ วิ่งได้เร็วมาก แล้วก็การสถานะทุกอย่าง ถึงจะเป็นตัวตีใกล้แต่ก็ dash ต่อยได้ระยะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ เอส พี ก็เลยแก้ทางทั้งการ์ด Dark Priest แล้วก็ Sorcerer ได้ดี ข้อเสียอย่างเดียวก็คือต้องยืนแข็งนะครับ ถึงจะเล่นได้สนุก ดังนั้นโดยรวมก็จะให้ไว้อยู่ประมาณ S แล้วกัน Royal Guard สาย cri อันนี้ก็ถือว่า damage แรงดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ทั้ง damage ทั้งสะท้อนกายภาพใกล้ไกล เคลื่อนที่เร็วแล้วก็เล่นง่าย ปล่อยตีไปได้เรื่อยๆเลย โดยรวมเนี่ยมันก็เลยกลับมาเก่งเลย แล้วก็พื้นฐานเป็นตัวละครที่อึดมากๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับสาย Critical Ferocious Warrior เนี่ยให้ไว้อยู่ที่ เอส เอส เลย Royal Guard สายถึกสายโล่เนี่ยก็เป็นตัวน่ารำคาญแบบเดิมนะครับ เหมือนตู้คอนเทนเนอร์เดินได้สำหรับ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นมาก แต่ว่าใช้ skill ป่วนๆ debuff ศัตรูกับรับ damage ให้เพื่อนเป็นหลัก แต่ว่าคุณประโยชน์โดยรวมใน พี วี พี เนี่ยผมก็น่าจะให้ไว้อยู่ประมาณ A แล้วกันสำหรับ สอง อาชีพสุดท้ายแมวนะครับ แมวเวทสายที่ถูกลืม จริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับ เท่าที่ผมจำได้เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเกมจะไม่ได้มีอะไรมา buff สายนี้เลย อย่างเช่นเฟืองเนี่ยก็ไม่มีเลยที่จะเสริม damage สายปลาพลิกนะครับ ดังนั้นก็คงต้องให้ไว้อยู่ที่ E ส่วนแมวซับอันนี้ถือว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการทยอย buff มาหลาย patch ถือว่ามีประโยชน์มากขึ้น นอกจากให้เพื่อนวิ่งเร็วมากๆ ก็ช่วยโซนด้วย skill น้ำวนแล้วก็ buff damage ให้กับคนที่สิงได้ดี ช่วยเพื่อนที่เราขี่เนี่ยอึดแล้วก็ตายยากขึ้นเยอะให้ไว้ประมาณ A แล้วกันนะครับ ส่วนน้องเหมียวกายภาพเนี่ยจริงๆก็ถือว่ายังแรงอยู่ แต่ว่าพวกวง skill หมูหมากาไก่เนี่ยเราเห็นก็ยังหลบได้ง่ายอยู่ ข้อดีคืออย่างน้อยมันก็ออกมาได้เร็วขึ้นนะครับ มันน่าจะ buff ให้มันวิ่งเร็วขึ้น หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเผลอโดนเฉียดเนี่ยก็โดน damage ร่วงได้อยู่ ให้ไว้อยู่ประมาณ A แล้วกันนะครับ สุดท้ายสำหรับอาชีพ Night Watch สาย bombard หรือว่าเรียกฮอเนี่ยยังคงโหดและก็แรงเหมือนเดิม damage จาก Cover Fire ที่สะท้อนเนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆ ตัวอาชีพทำ damage เป็น Holy ได้แรง combo กับพระได้ดี มี skill พุ่งได้ไกล แล้วก็ตีไกลมากๆนะครับปลดอาวุธได้ skill โซนด้วยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ทำได้ดี ใช้เช็คตัว stealth ก็ได้ พื้นฐานก็เป็นตัวที่เน้นตีธรรมดา ก็เลยอาจจะไม่ได้ผลกระทบจากการถูกดูด เอช พี เท่าไหร่ด้วย โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งให้ไว้ที่ เอส เอส เลยแล้วกันนะครับ ส่วน Gatling ก็เช่นกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องของความ burst เป็นช่วงๆมากกว่า มีความสามารถในการตีหมู่ได้ไกลค่อนข้างดีเช่นกัน แค่อาจจะต้องอาศัยความชำนาญในการยืนแล้วก็เลือกเป้าหมายด้านหน้านะครับให้ไว้ที่ เอส เอส ด้วยเลย โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นเป็นยังไง หรืออาชีพไหนผมไว้ต่ำไปหรือสูงไป ตามประสบการณ์ที่เพื่อนๆมีเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย หรือใครสนใจอยากไปลองเรียงใหม่เอง สามารถเข้าไปได้ตามลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ข่าวดีสำหรับกิโยตินครอสและก็ Ranger เดือนเมษากิโยตินจะมีการปรับปรุงให้เป็นนักฆ่าที่เก่งขึ้น แล้วก็เดือนพฤษภาเนี่ยมีแผนจะปรับให้ Ranger เก่งขึ้น โดยการอิงการออกแบบที่ดีบางอย่างจาก Gunslinger ด้วย ก็หวังว่าใครที่ชื่นชอบการเล่น สอง อาชีพนี้เนี่ยจะสมหวังในเร็วๆนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ